การประกอบมอเตอร์ไกด์เข้าสู่แท่นจับนะครับ เบื้องต้นหลังจากประกอบแท่นจับแล้วตัววงกลมจะต้องอยู่ด้านหน้านะครับ ดังนี้ เสร็จแล้วเนี่ยตอนที่เราเอามอเตอร์ไกด์เข้ามานะครับ ตรงนี้จะมีกลมๆอยู่นะฮะเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้กลมๆมันจะมาเข้าพอดีกับตัวนี้นะครับ เมื่อประกอบเสร็จจะอยู่ในสภาพนี้นะครับ หลังจากนั้นวิธีใช้งานหรือการเก็บนะครับ จะทำได้2วิธี วิธีที่1คือการพับนะครับ พับตัวแท่นเลย ยกขึ้นไปแบบแนวนอนนะครับ จะสามารถพับลงในสภาพนี้ได้นะฮะอาจจะต้อง กับวิธีที่2คือยกตัวมอเตอร์ไกด์ขึ้น ยกตัวมอเตอร์ไกด์ขึ้นโดยการหนีบสลักตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ลง แล้วก็ยกเลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้าง เมื่อบีบตัวนี้นะครับ ข้างล่างที่เป็นสลักโลหะตัวนี้จะคลายตัวออก ทางพี่จะเห็นตัวฟันซี่ๆพวกนี้นะครับ คือจุดที่ตัวโลหะตัวนี้จะมาเสียบก็คือบีบแล้วก็ยกขึ้น เมื่อได้ในระดับแล้วก็ปล่อยนะครับ ตัวมอเตอร์ไกด์ก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอยให้ดูครับ มอเตอร์ไกด์ก็จะอยู่ในสภาพนี้ ตามระดับนะครับนะครับ โอเคนะครับ